อ๋อลูกเมียเหรอ ลูกเมียไปใส่เหรอ โอ้ยลูกหล่ะโอ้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  ลูกหล่ะเอ้ย แล้วตนแท้ ก็มันตั้ง30 กว่าปี40แล้วอะที่เกิดเหตุตรงนี้น่ะ
เมื่อวานเองครับ
อะไรล่ะเมื่อวาน
เมื่อวานที่โดนระเบิดครับ
เมื่อวาน ฮะ
เมื่อวานโดนระเบิด
โดนระเบิดเมื่อวาน
โดนระเบิดเมื่อวาน
อ้าว ใครช่วยยังคะ มาหน่อยเท่านั้นน่ะมารวมพลังบุญหน่อยมา ชื่ออะไรลูกบอกชื่อคุณแม่ดูจะได้เอ่ยชื่อให้จะฝากให้ท่านพ่อลดโทษให้ท่านพ่อยม บาทนี่ เจ็บ
แล้วผมก็ตายคาที่เลยครับ
คนละคน
ชื่ออะไรนะในหรือเปล่า เพราะที่นี่ส่วนมากก็เละทุกศพเลยอ่ะ โอ้ย
มันตูมมันก็ตายหมดเลย
เออก็ใจแล้วระเบิดตูมแล้วก็ตายเบิดเลย
คนนั้นจะโดนยิงค่ะ
ลูกเอ๋ยแม่มากับพ่อกิจนี่แหละค่ะที่มานี่นะเพื่อลูกๆโดยเฉพาะแม่ไม่ได้มาเที่ยวกันนะเนี่ย มาเพื่อลูกทหารทั้งหมดจริงๆเลย เอายินดีเอาพวกเราทั้งหลายช่วยหน่อยขาเขาหายหมดเลยสั้นเหลือแต่ตัว อ้าวช่วยกัน เอาตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจฟังนะคะ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค เตภวันวันตลายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนา ลิสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พระลางด้วยเดชแห่งพระพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบุญญานุภาพ บุญทุดงกรรมฐานในครั้งนี้และกิจอื่นๆที่แม่สร้างบารมีมาที่เป็นบุญเป็นกุศลขอน้อมให้อุทิศให้ ดวงทหารวิญญาณท่านนี้จงสาธุการกล่าวรับสาธุการรับเอาส่วนบุญขอให้พ้นทุกข์โดยผ่านให้ได้รูปร่างสมส่วน สมประกอบทุกสิ่งทุกประการนะลูกนะขอให้มีกายทิพย์เรืองรองผ่องใสได้พ้นทุกข์โดยผ่านณบัดนี้เถิดสาธุดังๆครับ ดังๆเลยครับ
สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ
อนุโม
เพื่อนทหารทุกคนเอาบุญด้วยนะคะ เอากราบพระรัตนตรัยสามครั้งลูก ได้แล้วนะ เห็นไหม กราบแล้วลูก ยิ้มทั้งน้ำตาเลย กราบลูก กราบ กราบพระพุทธเจ้าลูก กราบพระพุทธเจ้าลูก
โอ้
โอ้ กราบพระพุทธเจ้า ขอบพระคุณ บุญนี้เป็นของพระศาสดา คุณแม่ชีออกบวชมาก็ได้ปฏิบัติตามข้อวัตรพุทธเจ้า ถึงได้เป็นบุญต่อมาถึงลูกได้ ฉะนั้นพุทธเจ้ายิ่งใหญ่กว่าใครทั้งหมดในโลกค่ะ โอ้ งามเลย นั่งคุกเข่ากราบได้แล้ว เมื่อกี้คุกเข่าไม่ได้ ไม่มีขา
ผมสวยมากเลยค่ะ
เออ กราบคุณแม่ด้วย ขอบคุณคุณแม่ชีจันทิพย์กับญาติธรรม คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับ นี่พ่อศีลแม่ศีลนะลูก พ่อบุญแม่บุญน่ะ
ผมขอกราบขอบพระคุณ
พ่อบุญแม่บุญทุกท่านครับ
อีกสามครั้งก่อนครับ
กราบคุณแม่อีกสามครั้ง
กราบขอบคุณคุณแม่ก่อน
จ้า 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 ไปบอกเพื่อนมานะ คุณแม่อยู่นี่อีก 2 วันค่ะ ไปบอกเพื่อนมาลูก ไปเรียกเพื่อนมา เย็นนี้มาสวดมนต์ด้วยกันค่ะ สาธุ ดีใจจังเลย นี่แหละ นี่แหละที่สิ่งที่คุณแม่ต้องการเนี่ย เห็นเลยอะ จิตนี่ใครว่าเป็นจิตทำเล่นไหม ฉะนั้นใครจะว่าเราบ้า เธอจะเซไหม
ไม่หรอกค่ะ
นำแม่ชีไปผีบ้าบอกเธอจะเซไหม หมายถึงจิตเซน่ะ จิตคว่ำน่ะ
ไปละ
อ้าว สาธุ